ສະບາຍດີໝົດສຸຄູ່ສຸຄົນ ກັບມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບການຖືສິນອົດມື້ທີສອງ ມື້ທີໜຶ່ງກໍຜ່ານໄປດ້ວຍດີແຮງ ແລະນະກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ສຶກຫິວຮູ້ສຶກເມື່ອຍຫຍັງຫຼາຍເລີຍ ເພາະວ່າກິນຕອນກາງຄືນຫຼາຍໂພດ <laughs> ແລະມາຮອດມື້ນີ້ພວກແລກໍໃຊ້ຊີວິດປົກກະຕິຄືເກົ່າ ຊ່ວງຕອນສວຍທີ່ເອດາງີບແລະກໍຈະຍິ້ມແປ້ນແບບນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເລີຍຫັນໄດ້ງີບນຳເດ ແລະຖືສິນອົດກໍຊິບໍ່ເມື່ອຍບໍ່ຫຍັງຫຼາຍ ເພາະວ່າເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍເດ ມີແຕ່ຢູ່ລ້າໆຊື່ໆຫຼິ້ນກັບເອດາ ແຕ່ວ່າຄືຟ້ານີ້ໜ້າຈະເມື່ອຍແຮງສຸດໆເລີຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ນອນແດ່ ແລ້ວກໍຕ້ອງໄປເຮັດວຽກອີກ ແລ້ວກໍຕັດພາບມາຕອນອ້າວຄ່ຳແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດເວລາລະສິນອົດ ແລ້ວກໍມາກຽມອາຫານ ອາຫານມື້ນີ້ແລກໍຄິດວ່າແລຊິເຮັດເປັນເຄີຟເຕ້ຫຼືວ່າຊີລູກກອນ ແຕ່ວ່າแม่ย่าบอกว่าอาหารยังหลายให้กินให้หมดก่อน แล้วก็เลยต้องได้เฮ็ดแต่สลัดซื่อๆ และน่ะก็อุกอังใจอีกแล้ว เพราะว่าอาหารที่แม่ย่าว่าก็คือแกงมักถั่วหั่นแหละทุกคน เป็นอาหารที่แลบ่มักปานใด แต่ว่าบ่มักเฮาก็ต้องกินหั่นแหละ เพราะว่าบ่อยากทิ้มอาหารเด และสลัดที่พวกแลนิยมเฮ็ดในเดือนถือศีลอดก็จะประมาณนี้เลยทุกคน จะเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อเลยสลัดนี่ จะมีผักรวมนานาชนิด มีทั้งมักเล่นมักแตง มีหัวแลดอกแรดิสแครอท มีผักสลัดกะหล่ำปีสีม่วง ก็คือประมาณว่าเฮามีผักหยังเฮาก็เอามาใส่หมดเลย และแล้วคลิปเมื่อวานนี้แลก็ต้องขอโทษทุกคนหลายๆเด้อที่แลใช้คำว่าปฏิสนธิหยังหั้นนะ มันอาจจะบ่สุภาพและก็บ่เหมาะสมปานใด และก็ต้องขอโทษนำ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆ เพราะว่าบางเทื่อแลก็เว้าไปและก็ฟ้าวฟังแด่ก็เลยบ่ทันได้คิด หรือเว้าง่ายๆก็ขาดสติหั้นแหละ ต่อไปแลก็สิมีสติให้หลายขึ้น และก็ยังมี เอฟ ซี หลายๆคนถามเลยว่าการถือศีลอดนี่แม่นเฮาถือจักมื้อ การถือศีลอดนี่แม่นเฮาถือหนึ่งเดือนเด้อทุกคน จะถือหนึ่งเดือนเต็มเลย แต่ว่าสำหรับผู้หญิงแล้วก็จะมีช่วงเป็นประจำเดือนหรือว่าฮอบเดือนหั้นนะก็จะได้หยุด แต่ว่าช่วงที่เฮาหยุดในการเป็นฮอบเดือนอีหยังหั้นเฮาจะต้องไปถือในมื้ออื่นๆ เพื่อเป็นการใช้หนี้ และแล้วสลัดที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือและต้องได้แบ่งออกให้พ่อปู่ เพราะว่าพ่อปู่บ่กินผักสลัด ส่วนของพวกแลหั้นก็ใส่ผักสลัดอีหยังปกติเลย และในการปรุงรสสลัดแลก็ใส่แต่เกลือ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำมันมะกอกหรือว่า olive oil หั้นนะ และแล้วแลก็แวะไปเห็นเอดาลมโทรศัพท์กับเอื้อยเพิ่น แล้วก็หัวแท้หัวว่าอีหยังก็ละว่านอนเกือกอยู่ บัดแล้วละฟ้าก็โทรมาทุกคนโทรมาบอกว่ามื้อนี้จะบ่ได้กลับบ้านต้องได้นอนบริษัท เพราะว่าเครื่องนะจะมาประมาณ หกเจ็ด คันรถอีหยังของเพิ่นนี่แหละ จะต้องได้เช็คเครื่องอย่างด่วน และก็เลยเฮ็ดสีหน้าเอาเศร้าๆ เพราะว่าตั้งแต่แต่งงานกันมานี่เป็นเทื่อทำอิฐใดทุกคนที่ว่าอยู่ไกลกันหรือว่าอยู่ห่างกัน หรือว่าแบบฟ้าบ่มาบ้านอีหยังสินะ เพราะว่าแลกับฟ้าน่ะจะติดกันแฮงไปใส่กับไปนำกัน อยู่ใส่กับอยู่นำกันแบบบ่ค่อยห่างกันเลย เมื่อลมกับฟ้าแล้วแล้วแลก็สิมาจัดโต๊ะเกียมอาหารเลย เพราะว่าใกล้สิฮอดเวลากินข้าวแล้วหรือว่าเวลาละศีลอดแล้วนั่นเอง ช่วงนี้พ่อแม่ของพ่อปู่มานะเพิ่นก็จะอยากให้แลขึ้นมาถึงตลอดเลย และที่เห็นอยู่นี่แม่ย่าเพิ่นก็กำลังอุ่นของอยู่ของกิน ส่วนย่าทวดนั้นก็เฮ็ดหน้าที่ลิ้นกับเอดา เอดาน่ะจะติดย่าทวดแม่ของพ่อปู่แต่ว่าบ่มักย่าทวดแม่ของแม่ย่า เราน่ะก็มักเลยว่าก็ลิ้นยำอยู่แต่ว่าก็ฮ้ายให้ย่าทวดตลอดตลอด ส่วนย่าทวดแม่ของพ่อปู่นี่เอดาก็คือยิ้มใส่ทุกมื้อเลย และพอแต่คนสลัดแล้วแล้วแล้วก็สิตักใส่จานเลย แต่ว่าของปู่ทวดกับย่าทวดก็ต้องได้ตักแยกเพราะว่าเพิ่นสิกินยากยื้อยากเพิ่นเฒ่าแล้ว และในคลิปเมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี ถามว่าในการถือศีลอดนี่เฮาก็กลืนน้ำลายตัวเองได้บ่สำหรับคนอื่นแล้วก็บ่แน่ใจแต่ว่าสำหรับแลฟ้าแล้วก็ครอบครัวพวกแลก็กลืนน้ำลายปกติอีหยังได้คันบ่กลืนน้ำลายแล้วคือสิอยู่บ่ได้อีหลีทุกคนเพราะว่าบางเทื่อหิวน้ำแฮงเฮาก็กลืนน้ำลายหั้นนะช่วยได้หน่อยนึงบัดแล้วก็เหลือเวลาอีกน้อยเดียวจะละศีลอดและก็เลยรีบตักซุปเอาไปให้แต่ละคนเพราะว่าทำอิฐหั้นนะท้อง ว่างๆเด้ทุกคนจะต้องได้กินซุปก่อน กินซุปเพื่อฮองท้องเฮาจึงสิบ่เจ็บกระเพาะหรือว่าสิบ่เป็นโรคกระเพาะแต่ก็มี เอฟ ซี ถามได้คือกันเนาะว่าอันถือศีลอดนี่บ่เป็นโรคกระเพาะหวาก็บ่เป็นได้ทุกคนเท่าที่พวกแลถือมาก็บ่มีไผเป็นโรคกระเพาะเพราะว่าฮอดเวลาละศีลอดหรือว่าเวลากินข้าวหั้นนะเฮาก็กินซุปฮองท้องใส่หลังจากนั้นเฮาก็กินแต่อาหารที่ว่ามันดีต่อสุขภาพก็กินพวกสลัดบ่กินอีหยังไป มันก็จะบ่เจ็บกระเพาะกันหยังอะแหละและฮอดภาพมุมนี้แลก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนมันเป็นภาพแบบสะท้อนแสงได้หน่อยนึงภาพมันก็เลยบ่อยากแจ้งปานใดและแลก็บ่ได้เบิ่งดีตอนที่ว่าตั้งกล้องไว้หั้นนะและถึงว่าฟ้าสิบ่อยู่และก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ดีแบบปกติเลยเพราะว่าเขาเจ้าน่ะกันเองกันเองสบายๆอีกอย่างนั้นและก็ลืมกับแม่ย่ากับพ่อปู่แฮงแบบคือพ่อแม่ตัวเองอะนะถ้าจะมีเก่งๆเขินๆก็อาจจะเก่งๆเขินๆปู่ทวดกับย่าทวดนี่แหละเพราะว่าโดนๆเห็นกันเด้ถ้าเป็นปู่ทวดย่าทวดพ่อแม่ของแม่ย่าแลก็จะว่าซิวแฮงเลยและพอแต่กินข้าวแล้วทุกคนยังบ่ได้เมียนพาข้าวซ้ำพ่อปู่ก็ต้องได้พาปู่ทวดไปโรงหมอเพราะว่าปู่ทวดหั้นนะบ่สบายหรือว่าแบบธาตุน้ำตาลตกอีหยังนี่แหละอาจจะเป็นนำเพิ่นเฒ่าแฮงแล้วแต่ว่าเพิ่นยังถือศีลอดอยู่หั้นนะก็เลยเฮ็ดให้แบบธาตุน้ำตาลตกเพราะว่าปู่ทวดนะเพิ่นมีโรคประจำตัวแด่เพิ่นมีปัญหาด้านสุขภาพอยู่แล้วหั้นนะแต่ว่าเพิ่นก็ยังพยายามอยากถือศีลอดพ่อปู่ก็เลยบอกว่ามื้อต่อไปบ่ให้ปู่ทวดอดแล้วและแล้วแล้วก็เมียนพาข้าวเมียนถ้วยอีหยังแล้วแล้วแล้วก็ลงมาซันลุมสิมาซอกกินอีหยังของแลหั้นแหละเพราะว่าแลน่ะสายกินทุกคนอันกินอยู่นี่ก็แม่นน้ำผึ้งอันที่แลซื้อมาส่วนที่ถือศีลอดนี่ก็จะเน้นกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพกินอาหารที่มันค่อนข้างให้พลังงานสูงและ เอฟ ซี หลายๆคนก็ยังถามอีกว่าเฮาถือศีลอดนี่คือสิลดหุ่นไปในโตเลยทุกคนเอ้ยสำหรับแลนะคือสิบ่ลดหุ่นดอกเพราะว่ากินแท้กินว่าตอนกลางคืนนี่ดีหลังจากกินน้ำผึ้งแล้วแล้วก็สิมากินช็อกโกแลตกับกาแฟของแลหั้นแหละช็อกโกแลตตัวนี้นะทุกคนแซ่บแซ่บแลนะมักแท้มักว่ากินแล้วบ่ฮู้มันเป็นจังได๋บ่มันเป็นละมุนละมุนเลยนะทุกคนแล้วพอได้กินช็อกโกแลตแล้วกินกาแฟแล้วแล้วแลก็เริ่มอยากกินอีกแล้วได้บาดนี้บ่แม่นหยังดอกทุกคนอาหารอยู่เทิงหั้นนะแลกินแล้วบ่แล้วคาบนี้แลจะต้องได้มาตำกินคือเก่าช่วงนี้แลบ่ฮู้เป็นหยังแลอยากกินแต่ตำเอาแท้ว่าและบังเอิญเมื่อวานนี้ลมโยกๆกับเอ้ยแดงเนาะเอ้ยฮักอยู่อเมริกาแล้วก็บอกว่าอยากกินตำอีกแล้วแต่บ่ฮู้มื้อนี้สิตำหยังดีไอ้แดงก็บอกว่าตำมั่วเลยง่ายดีนี่แล้วก็จัดเลยตำมั่วเลยทุกคนตำมั่วสมซื่ออีหลีมีหยังแล้วก็เอามาตำเลยมีเส้นร่อนมีมักกะโรนีมีไส้กรอกมีหอยแมงภู่ผักก็จะมีผักกาดส้มแล้วก็มีแครอทแดงเอามาตำมั่วๆผสมกันแบบนี้เลยทุกคนแต่ว่ามันแซ่บแซ่บคือว่าแหล่ๆได้กินตำอยู่พี่หั้นนะหรือว่าได้กินอาหารบ้านเฮาอยู่พี่อีหยังมันก็สิแซ่บไปเบิดเลย นี่เด้เป็นอะไรทุกคนเป็นตากินอยู่ว่าและตำใส่ปลาแดกตอนนะสีสันมันก็เลยบ่เข้มข้นปานใดส่วนอันนี้ก็จะเป็นทอดซีนของเอดาเอดาจะมักมักแฮงกินทอดซีนแล้วพอดีตอนแรกตำมั่วหรือว่าตำเส้นร้อนแล้วหันแม่ย่าก็เอาเอดาลงมาลุมเพราะว่าเมื่อกี้หันเอดาจะไปลิ้นนำแม่ย่าอยู่เทิงเดแม่ย่าเบิ่งเราอยู่ก็เลยได้โอกาสและก็ชวนแม่ย่ากินตำร้อนนำเลยจ้าทุกคนแต่ว่าด้วยความที่แลบ่ฮู้ว่าแม่ย่าจะมากินนำหันนะแลก็เลยตำอ้าวน้อยแล้วก็ตำเผ็ดๆแม่ย่านะก็ซิมไปคำนึงแล้วก็เกือบไห้เลยแม่ย่าบอกว่าเผ็ดแฮงเผ็ดแฮงกินบ่ได้เพิ่นว่าและเนยก็เลยบอกว่าขอโทษหลายๆแม่เพราะว่าบ่ฮู้ว่าจะสิมากินก็เลยใส่บักเผ็ดไปหลายเติบเลยแม่ย่าก็บอกว่าบ่เป็นหยังลูกหันกินโลดข้อยหันน่ะอิ่มแล้วแต่ว่าอยากซิมนำซื่อๆแม่ย่าน่ะจะมักมักกินตำได้ทุกคนแบบเราติดน้ำแร่บ่หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เราจะกินตำได้ทุกตำเลยแต่ว่าตำหันต้องบ่เผ็ดเพราะว่าเรากินเผ็ดบ่ได้แต่ว่าบ่ว่าแต่แลจะตำใส่กะปิป ປາແດກອີ່ຫຍັງ ລາວກໍຄືມັກກິນນຳໝົດ. ເມື່ອແມ່ย่ากินบ่ได้แล้ว แล้วก็เลยบอกลาวให้กินซี้นหั้นล่ะนำเอดา แล้วลาวก็กินซี้นนำเอดาไปอันนึง พอแต่กินแล้วแล้วแม่ย่าก็ขึ้นไปเทิง เพราะว่าต้องไปนั่งนำปู่ทวดย่าทวด พอแต่แม่ย่าไปแล้วก็ลุยเอาลุยเอา เพราะว่าเมื่อกี้หั้นน่ะยังเขินๆแม่ย่าเด้ทุกคน บ่กล้าลุยเต็มที่ และตำมื้อนี้ก็บอกเลยว่าแซ่บแท้แซ่บว่าอีกแล้ว จริงๆแล้วกินหยังก็แซ่บหมดนั่นล่ะทุกคนเอ้ย ขอแต่เป็นอาหารบ้านเฮา คันบ่ได้กินอาหารบ้านเฮามื้อใดบอกเลยว่าแลนอนบ่หลับแท้ๆแท้ๆนี่แหละ โอเค บัดนี้แลสิบ่กินอ้างทุกคนหลายแล้ว และขอตัวไปกินตำต่อก่อนเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปมื้ออื่น